สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องคุณพ่อคุณแม่ พี่น้องสุผู้สุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง YouTube โจพารวยค่ะ อ่า มาเลยเด้อ เอฟ ซี บ้านนี้ ตามสัญญาเนาะค่ะ ของอาจารย์เซียนขา ปู่เพชรเงินนคราชย่าโกมิน หลังจากเลขออกไปแล้วเนาะค่ะ อ่าก็ขอแสดงความยินดีเนาะค่ะสำหรับผู้ที่มีโชคมีลาภเนาะสำหรับคนที่ยังไม่มีเฮาก็สู้ต่อสู้ใหม่ สู้ไปเรื่อยๆเนาะค่ะคือโจพารวยก็สู้คือกันเนาะจ้ะ บัดนี้ความฝันของอาจารย์งวดเนี่ยหลังจากอ่าได้คุยกับอาจารย์แล้วเนาะตั้งแต่มื้อวานนี่ล่ะแอดก็คุยกับอาจารย์อาจารย์บอกว่า อ่า เดี๋ยวก่อนไปทำบุญก่อนนะให้อาจารย์เฮ็ดบุญเฮ็ดทานก่อน ฝันงวดนี้ อาจารย์ว่าโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์ฝันว่าใดสิอ่าไปให้อาจารย์เว้าเพราะว่าอาจารย์อยู่ในสายล่ะอีกนิดนึงเนาะค่ะงวดที่แล้วก็กราบขออภัยเนาะค่ะเพราะว่าเลขสี่เก้าสองเนี่ย แอดบ่ได้เขียนลงให้ เพราะว่าอาจารย์บ่ให้เขียนเนาะค่ะแอดก็คนตรงเนาะ บาดนี้สิมาห้ามตัวใดก็สิบ่ฟังล่ะเด้อค่ะคันห้ามบ่ให้เขียนจั่งใดก็สิเขียนให้เบิดทุกอย่างรายละเอียดทุกอย่างและวันนี้ก็จะเจาะลึก ทุกเม็ดจะไม่พลาดเลยเนาะค่ะ เอ้าบัดนี้อาจารย์ฝันว่าจั่งใดไปฟังเสียงจากปากอาจารย์เลยเนาะค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่โจสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับ ก็ ขอแสดงความยินดีกับคนที่มีโชค ก็ให้กำลังใจกันสำหรับคนที่ยังไม่มีโชคเหมือนเดิมครับ ก็งวดที่แล้วก็ต้องขอโทษ เอฟ ซี นะครับก็ จริงๆแล้วก็ปู่เพิ่นก็ให้ถืกอยู่แต่ผมบ่ได้เลือกเอา ตัวที่มันถืกมาฝาก เอฟ ซี ก็ถือว่าเพิ่นบังให้ผมหรือว่าผมบังเจ้าของเองก็บ่จัก แต่ที่แน่ๆมื้อนี้ ก็คือพี่โจเว้าล่ะครับ ผมก็จะพูดรายละเอียดเกี่ยวกับความฝันให้ฟัง ทั้งหมดก็สิบ่พลาดคือเก่า งวดที่แล้วก็ถือว่าพลาดอย่างสูง แต่สำหรับตัวเลขได้ ถูกแต่ไม่ได้เอามาพูดทั้งช่องของพี่โจ ก็มันเป็นจังไดบ่ครับจิตใจมันบ่ บ่นิ่งหรือจังไดก็บ่จักคือกันเพราะว่า หรือบุญเฮายังบ่ถึงอันนี้ก็เป็นอีกแบบอย่างนึง ก็แต่ที่แน่ๆก็งวดนี้ก็ถือว่าฝันดีดอกครับต่องวดมานี่ก็ ถือว่าฝันดี งวดที่แล้วก็ฝันดีก็มั่นใจแต่ผลท้ายก็เอาบ่ได้ครับเพราะว่ามันเป็น โชคเนาะถือว่าบุญเฮายังบ่ถึงเพิ่นก็บ่จัก แต่ว่างวดนี้ก็ขอลึกๆในใจอยู่ดอกครับเพราะว่ามันจะเป็นงวดสุดท้าย ของผมก่อนที่จะได้เข้าพรรษาครับ ผมก็ ถือว่าฝันดีครับงวดนี้แต่แปลกนะครับเด้อแต่ว่า ปู่ก็เขียนให้ แต่ก็บ่ได้บอกเป็นตัวหรอกครับแต่ว่าเพิ่นเขียนให้ แต่ว่า เอฟ ซี ต้อง ไปวิเคราะห์แล้วแต่ดุลพินิจของ แต่ละคนเด้อครับเด้อเพิ่นเขียนให้หาตัวติดกันเลยครับ ก็สำหรับตัวผมแล้ว ผมก็ยังปรารถนาให้ เอฟ ซี มีโชคมีลาภก่อนเข้าพรรษาอยู่หรอกครับ เอา ก็
เดี๋ยวเด้อค่ะ
มื้อใด บอก
อะอันอ่าอาจารย์อาจารย์
บุญ
อาจารย์งวดนี้ก็สิเอาพระมาทำพิธีคือเก่าแม่นบ่
ครับผม แม่นครับก่อนก่อนเข้าพรรษาก็ถือว่าเป็นอ่าไตรมาสสุดท้าย ของเดือนกรกฎาคมก่อนเข้าพรรษาก็สิได้เอามาทำพิธีครับเดี๋ยวอ่าวันทำพิธี ก็ สิได้แจ้งได้อครับเด้อมื้อใดแต่ว่าอันนี้ก็สิมนต์พระอีกลูกลูกใหม่ครับมาก็คือว่าลองให้เพิ่นมาเบิ่งเป็นไตรมาสสุดท้าย ก็สิได้มนต์อีกองค์องค์นึงมาเฮ็ดนะครับ ก็อยากให้ อ่าเพิ่นมาลองขอเบิ่งว่าเพิ่นมาครั้งแรกสิมีโชคบ่ส่วนมากพระที่เขามาขอกับปู่ครั้งแรกสิมีโชคตลอด บัดนี้ที่จะทำพิธีขอตัวเลขนี่ก็สิเป็น องค์ใหม่ครับก็หาจะเพิ่นมีโชคเพิ่นขอผมมาครับอยากมา อ่าขอตัวเลขกับปู่เพิ่นขอมาหลายงวดแล้วล่ะครับแต่ผม แหงบ่ได้เป็นนิมนต์เพิ่นครับ อ่าจังใดสำหรับอ่าวันแจ้งวันทำพิธีก็สิบอกอีกเที่ยนึงเนาะพี่โจเนาะ
จ้า
สำหรับมื้อนี้เฮาก็มาฟังตัวเลขต่องวดก่อน
อ่า
ครับ
เลขที่อาจารย์ฝันต่องวดงวดที่แล้ว เอาขอพูดนิดนึงได้สิเบรกขันนิดเดียว อ่า คืออาจารย์น่ะฝันเลขสี่สองกับสี่หกที่เพิ่นมาให้เนาะ ฟังฟังอ่าตัวนี้ก่อนเดี๋ยวไปวิเคราะห์จะไปวิเคราะห์ว่าอ่าที่อาจารย์ฝันใหม่งวดเนี่ยจะเข้าใจเด้อค่ะให้ฟังแป๊บนึง
ครับ
สี่สองกับสี่หกที่อ่าปูมาให้รอบแรกแล้วก็มีศูนย์สองห้าเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ครับครับ
บัดนี้ เลขอ่ะมีหมดเลยเนาะค่ะ เลขออกห้าศูนย์เจ็ดสามเก้าห้าเอ้ยสามเก้าสองเนาะ สองกับมีเห็นบ่ค่ะ เอฟ ซี มาให้แต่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 แรกเลยเนี่ยสองกับมีบานี้หกเนาะค่ะหกอย่าลืมเด้อสี่เก้านี่เก้าหกกับเก้าเก้ากับมีนี่ค่ะ เอฟ ซี มีเก้าแล้วรางวัลที่หนึ่งมาแล้วเห็นไหมเก้าสองเนาะ บานี้เมื่อทำพิธี เมื่อที่เลขทำพิธีเนาะค่ะ อ่าได้สองห้าศูนย์แล้วก็หกสาม หก หกกับมีเป็นเก้าคือว่านี่ล่ะนี่ก็คือกลับหัวเป็นอ่าเป็นเก้าแล้วก็สามนี่ มาอยู่หลักร้อยเห็นบ่ เอฟ ซี เห็นบ่ เป็นสามเก้าสอง แล้วก็เป็นสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งเลย แล้วก็ศูนย์หกนี่มากใดวะที ศูนย์หกนี่ ความฝันอาจารย์มือเลขออก รถหกล้อขนข้าวมาให้สามคัน หกล้อ คำว่าล้อนี่มันก็เป็นศูนย์อยู่แล้ว ศูนย์หกหกศูนย์แม่ค่ะที่มื้อสุดท้ายก็สำคัญเหมือนกัน แล้วก็ฝันต่องวดปู่เขียนใส่กระดาษให้แล้วก็พันแล้วก็โยนถิ่มเป็นเลขสี่เก้าสองซึ่งอาจารย์บ่ให้แอดเขียนลงบัดนี้สิบ่พลาดเนาะค่ะทุกเม็ดทุกไส้เว้าให้หมดเด้ออาจารย์เด้อบัดนี้
ครับครับครับไอ้นั่นก็ฟังรายละเอียดเดี๋ยว เอฟ ซี สิงงครับก็ฟันต้องงวดผมก็เคยบอกครับสี่สองสี่หกถ้าคนพิจารณามันจะได้เลขคู่เดียวก็คือสี่หกสองผมก็เคยบอกอยู่ว่านี่บุญพินิจบุญคนเราไม่เท่ากันเนาะครับเนาะก็ปู่ก็บอกอยู่คันเอาสี่หกไปเฮ็ดก็ได้บุญเอาสี่สองไปเฮ็ดบุญก็ได้บุญผมก็เลยมานั่งพิจารณาว่าเลขอยู่ในหันมันเป็นเลขคู่เดียวผมก็บอกพี่โจอยู่ว่ามันเป็นเลขคู่เดียวคือสี่หกสองผมบอกอยู่แต่ว่าที่ปู่เขียนให้นะครับทุกครั้งอันนี้บ่บ่ได้เว้าเรื่องเก่าเด้อครับเด้ออันมันผ่านไปผ่านไปแต่นี่เว้าฟังว่าผมจะพูดรายละเอียดให้ฟังว่าปู่เขียนให้คือสี่เก้าสองแต่เราบ่ได้ให้ผมเราเขียนแล้วขยำขยำดึกเข้าป่าผมก็เลยว่าเอ๊ะเราบ่ให้ผมก็เลยบ่ได้เอามาเว้าทางช่องพี่โจแต่ก็เว้าให้พี่โจฟังอยู่แต่สำหรับอีกช่องนึงผมก็ได้เว้าอีหลีบัดนี้งวดนี้ผมก็สิเว้ารายละเอียดให้ฟังเหมือนเด้อครับเด้องวดนี้ปู่เรามาเราก็อาจสิย้านเฮาบ่ได้เราเขียนใส่ฝาบ้านผมเลยครับโตบักใหญ่เลยครับพิจารณาเอาเด้อครับเด้อ
ค่ะ
เอฟ ซี เขียนใส่บ้านเลขที่ผมนี่แหละครับสิบเก้านี่แหละครับเขียนใส่หม่องข้างผมนอนนี่แหละเราญาติผมบ่ได้แต่ว่าเราว่าศูนย์มาอีกนะครับล้านเปอร์เซ็นต์นะครับงวดที่แล้วเราก็ว่าศูนย์มาล้านเปอร์เซ็นต์แต่มาล่างงวดนี้เราก็ว่ามาล้านเปอร์เซ็นต์ศูนย์จำไว้เด้อ เอฟ ซี จักสิศูนย์บนหรือศูนย์ล่างงวดนี้มาล้านเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมอันนี้ผมไม่ได้ว่ามั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์นี่ครับศูนย์เพิ่นปู่เพิ่นบอกว่าศูนย์จะมาอีกจังซี่นะครับแต่ว่าเพิ่นเขียนเลขให้เนาะพี่โจเตรียมจดเด้อ
จ้า
ตัวเลขเลยครับบ่ขยายความไปหลายเลขที่เพิ่นเขียนให้ต่องวดงวดนี้ก็คือแปดศูนย์สามหนึ่งหกครับ
หมายถึงว่าเลขห้าตัวติดกันเลยบ่อาจารย์
ครับเพิ่นให้เลือกเอาแล้วแต่ดุลพินิจของแต่ละบุคคลผู้ใดสิจับสามตัวแบบใดจับสองตัวแบบใดก็ซ้ำให้เลือกเอาฟังดีๆนะครับเด้อบัดนี้ผมสิเว้าให้หมดอีกอย่างหนึ่งเพิ่นให้เลขผมแล้วแต่ปู่บอกให้ผมซื้อเลขให้ปู่พี่โจเข้าใจว่านี่ที่บอกให้ฟัง
จ้า
ที่ให้เว้าบ่นี่
เว้าตัวบ่เว้าจังได เอฟ ซี ก็สิด่าตัว <laughs> เอฟ ซี เองด่า โจพารวยว่าช่องนี้คือบ่มีบัดช่องอื่นคือมีเลขสี่เก้าสองเพิ่นว่าโอ้
ครับเด้อ
ย
หลังจากปู่ให้เขียนตัวเลขใส่ฝาบ้านผมแล้วบอกเลขผมแล้วว่าเลขมันอยู่ในนี้ออกจังไดก็ออก บาดนี้ เราเลยบอกผมว่า ลาไปซื้อเลขให้พ่อแน่ ซื้อลอตเตอรี่ให้แน่หนึ่งใบ เป็นเลข ซีซีเด้อแล้วว่าสิอันนี้เว้าให้ฟังหมดเลยเด้อเอาเข้าใจกันเนาะเนาะ
เป็นเลขสี่สี่จ้ะ
เข้าใจว่า เออเพิ่นฝากผมไปซื้อเลขซีซีผมก็ยังงงอยู่เอ้าเพิ่นเขียนให้คือว่ามีซีซีจังได๋คือฝากไปซื้อซีซีให้พิจารณาด้วยครับเด้อ เอฟ ซี อันนี้คือเว้ารายละเอียดให้กันฟัง เดี๋ยวก็สิว่าโอ้ยปัดยามเลขออกแล้วค่อยมาเว้าให้กันฟังซั่นสิอันนี้เว้าให้ฟังนะครับแต่ อ่า อิหยังก็เขาเอิ้นงวดที่แล้วผมก็บ่ได้เว้าทางช่องโจยหลีคือสี่เก้าสองผมก็บ่ได้เว้าเพราะว่าผมคิดว่าปู่ผมเอาถิ่มแล้วคงสิบ่ออกแต่มันออกตัวนั้นแหละครับอันนี้คือกัน เพิ่นเขียนให้ผมใส่ฝาบ้านแล้วคือแปดศูนย์สามหนึ่งหกแต่ให้ผมไปซื้อลอตเตอรี่ให้เพิ่นก็คือ สี่สี่เพิ่นอันนี้ผมก็ยังงงอยู่ครับพิจารณาด้วยครับเด้อ
เพิ่นว่าเพิ่นว่าไปซื้ออั่นสี่สี่ให้พ่อแหน่เพิ่นว่าจั่งซี้เดะ
สิ ซื้อลอตเตอรี่ให้จักใบในเด้อล่ะแล้วว่า
อืม
ให้ซื้อสี่สี่แต่เขียนให้ก็คือ
จ้ะ
แปดศูนย์สามหนึ่งหก อันนี้ก็พิจารณาเด้อครับเด้อ เอฟ ซี จะเลือกเอา อ่าจะเอาคู่ใดเป็น เลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งก็พิจารณาเอาจะเอาตัวใดก็ เรียกเอาแต่เราบอกว่างวดนี้ศูนย์ก็มาอีกเด้อครับเด้อ กับผมก็บ่ได้ฟันธงดอกว่ามันจะมาล่างหรือมาบนแต่ว่ามาให้เห็นงวดที่แล้วผมก็บอกอยู่ว่า ศูนย์มาล้านเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ออกอยู่ในนี่ล้านเปอร์เซ็นต์มันก็ออกอีหลีครับแต่มันไม่ได้ออกตัวที่ผมเน้น มันไปออกตัวที่ปู่เขียนให้แล้วขยำทิ้งก็คือสี่เก้าสอง งวดนี้ปู่บอกซื้อเลขสี่สี่ ซื้อให้ปู่ด้วยครับแต่เพิ่นไม่ได้บอกผมซื้อเพิ่นบอกให้ไปซื้อให้แต่ความจริงแล้ว กะเพิ่นเขียนให้ผมก็คือแปดศูนย์สามหนึ่งหกอันนี้คือเขียนใส่ฝาบ้านเนาะพี่โจ
จ้ะ
ทุกคนเขาเด้อ คลิปนี้งวดนี้ผมจะเบ้ารายละเอียดให้ฟังหมดที่ผมฝัน บาดนี้ผมก็สิบ่ให้หลุดความฝันแต่ว่าผมเสี่ยงแล้วเดี๋ยวเอาเป็นคลิปหน้า ผมเสี่ยงเลขตัวนี้แล้วเอาไว้คลิปหน้าเนาะว่าผมฝันแบบใดแบบใดเนาะพี่โจเนาะ
จ้ะ
เออก็เอาไว้คลิปหน้าอีกคลิปนึง คือว่าคลิปนี้เอาตัวเลขให้ เอฟ ซี ไปพิจารณา ก่อนว่าจะจับคู่ใดเป็นคู่หน้าจะจับคู่ใดเป็นคู่หลังนี่แหละครับรายละเอียด ทั้งหมด ก็มีซ้ำนี่แหละครับก็เว้าให้ฟัง ทุก ที่ฝันครับจะบ่บ่ได้อำไว้คือจังหวัดที่แล้วงวดที่แล้วก็บ่ได้ถือว่าอำหรอกครับแต่มันมันเว้าบ่เหมือนซื่อครับ คิดว่าเพิ่นบ่ให้แล้วก็เลยบ่ได้เว้าให้กันฟัง แต่ว่า งวดนี้ คลิปนี้ก็เว้าคือจังฝันแหละครับ ฝันแบบใดก็เว้าฟังแบบนั้นเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ลองพิจารณาเบิ่งคนที่ยังไม่มีโชค ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับว่า มันเป็นไปได้บ่ อ่าที่ให้ไปนี่มักบ่จังซี่นะครับเนาะก็เคยบอกอยู่ว่าทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับบุญของเรา แต่ทุกครั้งที่ผมให้ตัวเลขไปผมก็บอกอยู่ดอกว่า ตัวเลขที่ให้ไปมันก็มีความเสี่ยงเสมอ มันการลงทุนกับตัวเลขนี่ก็มีความเสี่ยงอยู่ครับ คันเฮามีบุญเฮาก็ต้องถือ เลขชุดนี้ที่ผมให้ไปนี่ ก็บ่แม่นผม อ่าบ่อยากให้เด้ครับเพิ่นเขียนให้จังซี่ ผมก็ย้าน เอฟ ซี บ่เข้าใจอยู่ เพิ่นเขียนให้ลักษณะนี้ให้ เอฟ ซี ไปแยกเอาจะเอาคู่หน้าคู่หลังจังได๋ก็ว่ากันไปเดี๋ยวถ้าผมฝันว่าเราไม่แยกให้ผมจะบอกอีกครั้งหนึ่งเนาะพี่โจเนาะ
จ้า
เอาเนี่ยพี่โจก็สรุปให้เพิ่นฟังก่อนรายละเอียดมีส่ำนั้นล่ะครับ
ค่ะ ก็ อันรออีกจักอันนั้นก่อนเนาะค่ะเพราะว่าช่วงนี้ก็ต้นๆอยู่เพิ่งต้นๆแล้วก็ปู่มาเขียนไว้ให้หกตัวอ่าเมื่อก่อนนี่มาเขียนใส่ฝาบ้านให้บ่อยมากๆเลยเนาะอาจารย์เนาะเมื่อ ย้อนหลังไปเมื่อสองปีปีก่อนๆนั่นนะ เขียนใส่แต่ฝาบ้านแล้วเลขก็ออกอยู่รู้อยู่ประจำเนาะค่ะสำหรับ เอฟ ซี ขาประจำก็สิรู้อยู่ให้ เอฟ ซี ฟังเด้อแปดศูนย์สามหนึ่งหกมาเขียนใส่ให้มื้อนี้หนึ่งเป็นหยังค่ะหนึ่งแปลงเป็นอะไรเป็นเจ็ดบ่หกเป็นเก้าบ่จ้ะนี่มีอยู่สองตัวที่จะต้องแปลงเนาะค่ะต้องต้องอ่าพิจารณาเบิ่งเนาะ ลองจับเบิ่งสามตัวโยงใหญ่นี่เห็นบ่อ่าซึ่งวันที่แล้วเนาะค่ะโยงมานี่มันเข้าสามตัวตั้งแต่ให้มาแต่แรกเลยดิ เพิ่นให้มาแต่แรกก็มีเก้าสองแล้วเนาะจ้ะเพียงแต่กับอ่าหกเป็นเก้าสองก็มาอยู่แล้วเนาะอันนี้ก็คือกันเนาะค่ะสามตัวสามตัวแอดว่ามาแล้วล่ะเพียงแต่ว่าเราจะเอาได้ไหม จับเอาเป็นบ่เนาะเอาก็รอฟังอาจารย์มื้อโค้งสุดท้ายก็สำคัญคือกันนี่ค่ะเลขอาจารย์งวดนี้แฮงง่ายตัวเพิ่นว่า ซี ซี เนาะเพิ่นว่าซื้อเลขซื้อให้พอเด้อลอตเตอรี่ ซี ซี เฮาแฮงบ่ต้องไปกลับบ่ต้องไปแปลงอีหยังมากมายเลย แม่นบ่ โอ้ยมาถูกใจโจพารวยมากๆเนาะค่ะ ชัดละเอียดชัดละเอียดเนาะค่ะละเอียดทุกช็อตทุกทุกช้อยเลยตอนเนี้ย ก็สิบ่พลาดเนาะค่ะก็กราบขออภัยอะไรที่ผ่านมาแล้วก็ให้อภัยกันเนาะต่อไปวันข้างหน้าเราก็จะเอาใหม่ รวยไปด้วยกันกับอาจารย์เซียนขากับปู่เพชรเงินนาคราชงวดนี้ก็สิใช้คำว่ารวยอีกบ่เนาะค่ะเพราะว่าใช้คำว่ารวยยามใดนี่มันรวยอีหลีเดะเนาะอาจารย์เนาะแม่นบ่
ครับเอาเอาสุดท้ายนี่ก็ผมสิอธิบายอีกครั้งหนึ่งเด้อ เอฟ ซี พี่โจ ผมขอบอกว่าเลขที่ปู่ให้นี่ห้าตัวนี่ คือแปดศูนย์สามหนึ่งหกนี่ เอฟ ซี ก็ต้อง คิดหลายเด้อครับเด้อมองให้มองไปในห้าตัว ตัดตัดเป็นเลขสามตัว จะเอา คู่หน้าหรือจะตัดเอาเลขสามตัวชุดหลังนี่ให้พิจารณาหรือทุกคนบางคนมองออกแบบใดเอาแบบนั้น เดี๋ยวคลิปหน้าผมฝันถ้าเดี๋ยวเรามาแยกให้ผมจะ มาบอกว่าเพิ่นให้แบบใดแบบใดเด้อ เอฟ ซี แต่ว่าเพิ่นเขียนเลขให้หาตัวแล้ว ฟังเด้อครับเด้อ เพิ่นเป็นหยังคือบอกให้ผมไปซื้อเลขให้เพิ่น สี่ สี่ ไอ้นี่ก็ให้พิจารณาอีกหนึ่งตัว อันนี้คือเว้ารายละเอียดให้กันฟัง ให้หมด ทุกอย่างแล้วเด้อครับเด้อเอาสุดท้ายนี่ก็บ่มีหยัง อ่ามื้อนี้ก็ได้ปล่อยตัวเลขต่องวดไป ก็ขอให้ทุกท่าน ที่ยังปรารถนากับเรื่องโชคลาภอยู่ก็ให้สมปรารถนาในงวดนี้ งวดที่ผ่านมาเฮาก็ถือว่าเฮาเฮาพลาดไปก็ ก็มาเริ่มต้นกันไหมครับสำหรับเรื่องโชคลาภ ก็ขอให้ทุกคน โชคดีสวัสดีครับ
ค่ะกราบขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะ ฝันต่องวดของอาจารย์ก็ นี่แหละค่ะ เพิ่นมาเขียนในข้างฝาก็เป็นเลขห้าตัวเนาะเอาไปแยกเอาเนาะ เอฟ ซี เนาะก็รอเบิ่งผู้ใดเฮ็ดเป็นผู้ใดแยกเป็นคิดว่าบางคนก็อยู่ในใจนี่ก็ก็จะเอาได้แล้วเนาะบางคนก็ได้บางคนโอ้ยยิ้มหวานแล้วปู่มาแล้วอาจารย์เจ้นขาบอกแล้วยิ้มหวานไว้ก่อนเนาะค่ะเพราะว่างวดที่แล้วเป็นรางวัลที่หนึ่งมาสองตัว แล้วก็ หาไว้ก่อนเนาะค่ะแล้วปู่ก็บอกว่ามันอยู่ในนี่อีกแล้วนะคะเดี๋ยวมารอตาม อี พี หน้าคลิปหน้าเนาะจ้ะว่าอาจารย์ฝันว่าใดปู่มาแยกให้แบบใดก็จะมาลงช่อง ลงคลิปให้ เอฟ ซี ให้คุณพ่อคุณแม่ได้รับชมรับฟังกันเนาะค่ะแล้วก็ อ่าถ้าถูกใจเนาะค่ะถูกใจคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะเป็นกำลังใจกับทางช่องโจพารวยเนี่ยเนาะค่ะ สำหรับใครอ่าผู้ใดเนาะค่ะที่กดไลค์กดแชร์ให้แอดเนาะแอดก็ขอให้อวยพรให้มีโชคมีลาภมีหมานเนาะ หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยใบไหนก็ให้ถึงรางวัลที่หนึ่งถูกทุกๆรางวัล สามตัวหน้าสามตัวท้ายแล้วก็รางวัลใหญ่อีกห้ารางวัลแล้วก็สองตัวท้ายอีกให้ถูกทุกๆรางวัลเด้อคุณพ่อคุณแม่พี่น้องอีพ่ออีแม่เอ้ยให้มีอันค่าน้ำปูน้ำปลาค่าอาหารเนาะ แล้วก็จะเข้าพรรษาแล้วสิได้มีเงินร่วมสร้างน้ำทำบุญ มีเงินซื้อผ้าถวายพระกฐินถวายน้ำให้พระไว้ฉันเวลาตอนเข้าพรรษา แล้วก็ตามนี้แหละค่ะ เอฟ ซี แอดก็บ่มีหยังเว้าหลายเนาะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวก่อนเนาะค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ